กลับมาในช่วงประเด็นเป็นข่าวนะครับคุณศิรินาถครับท่านผู้ชมครับหลายๆคนเองทุกวันนี้เนี่ยจะบอกว่าเรามาทำงานต่างจังหวัดคุณศิรินาถคุณคนบ้านที่ไหน
คนพะเยาเจ้า
คนพะเยานะฮะแต่ผมเองเนี่ยโดยพื้นเพ
คนน่านครับ
คนน่านนะฮะคนเกิดพิษณุโลกแต่ไปอยู่น่านแต่สิทธิ์ต่างๆอ่ะคุณเราย้ายนอกเหนือจากทะเบียนบ้านแล้วเรื่องของสิทธิบัตรทองสำคัญนะเรื่องการรักษาตัวเรา
อือฮึ อือฮึ ใช่แล้วถูกต้องยกตัวอย่างอ้อมกับคุณมินทำงานที่พิษณุโลกแต่ถ้าในอนาคตย้ายไปอยู่ในกรุงเทพมหานครจะทำยังไงวันนี้ข่าวนี้ตอบโจทย์แน่นอน
นั่นแหละ ถูกต้องครับซึ่งตอนนี้เองครับข่าวดีสิทธิบัตรทองครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดในกรณีอย่างที่ผมยกตัวอย่างให้ทราบเนี่ยแหละครับว่าเราไปทำงานต่างจังหวัดแต่สิทธิ์ของเราอยู่ที่บ้านปวดฟันขึ้นมาปวดหัวขึ้นมาสิทธิ์เราต้องใช้ในจังหวัดณต้นกำเนิดทำให้ส่งผลปัญหานะครับแต่ขณะนี้เองตอนนี้เองครับ ย้ายสิทธิ์มาที่กรุงเทพมหานครได้ง่ายๆเลยครับผ่าน4ช่องทางด้วยกันครับ นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้ให้ข้อมูลว่าปัจจุบันยังมีประชาชนผู้มีสิทธิ์บัตรทองจำนวนมากที่เข้ามาอาศัยในกรุงเทพมหานครโดยไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านมาด้วย ทำให้มีข้อจำกัดในการรับการรักษาพยาบาลถึงแม้จะเข้ารับการบริการที่หน่วยบริการปฐมภูมิได้ทุกแห่งนะครับผมวงเล็บก่อนนะถึงแม้จะรับบริการที่หน่วยบริการปฐมภูมิได้ทุกแห่งแต่หากเจ็บป่วยเกินศักยภาพของหน่วยบริการก็ส่งต่อไปยังเขาเรียก transfer นั่นแหละครับส่งต่อไปยังสถานพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลสิทธิ์ในต่างจังหวัดนั่นเองครับ
ดังนั้นนะคะแนวทางที่จะทำให้ผู้มีสิทธิ์บัตรทองเข้าถึงบริการได้สะดวกที่สุดนั่นก็คือการย้ายสิทธิ์คุณผู้ชมไม่ว่าคุณผู้ชมจะไปทำงานที่ไหนยกตัวอย่างกรุงเทพหรือว่าเชียงใหม่เชียงรายย้ายไปเลยค่ะในที่ที่คุณผู้ชมไปทำงานอยู่โดยไม่ต้องย้ายทะเบียนบ้านซึ่งสามารถทำได้ง่ายมากๆผ่าน4ช่องทางค่ะช่องทางที่1นั่นคือแอปพลิเคชันสปสช.นะคะเลือกเมนูเปลี่ยนหน่วยบริการช่องทางที่2นั่นคือ LINE สปสช.นะคะพิมพ์ง่ายๆเลย ID @NHSO ในช่องเพิ่มเพื่อนแล้วก็เลือกเมนู เปลี่ยนหน่วยบริการได้เลยนะคะช่องทางที่3นั่นคือติดต่อด้วยตัวเองนะคะที่ศูนย์บริการสาธารณสุขค่ะช่องทางที่4สายด่วนสปสช.ก็สามารถทำได้นะคะสายด่วนของสปสช.คือ1330 1330ค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยดำเนินการให้ทั้งนี้เอกสารที่ใช้ในการดำเนินการย้ายนะคะง่ายมากๆใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะคะแค่นี้คุณผู้ชมก็สามารถย้ายสิทธิ์ได้แล้วค่ะ
ครับแน่นอนนะครับว่าเอกสารวงเล็บนะเอกสารที่ใช้ในการย้ายสิทธิบัตรทองใช้เพียงบัตรประชาชนใบจริงใบเดียวและหลักฐานอย่างหนึ่งอย่างใดที่แสดงถึงการอยู่ในกรุงเทพมหานครก็จะมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับหนังสือรับรองเจ้าของบ้านนะครับหรือว่าหนังสือรับรองของผู้นำชุมชนหนังสือรับรองผู้ว่าจ้างหรือนายจ้างเอกสารหลักฐานที่มีชื่อของผู้ประสงค์ลงทะเบียนเช่นใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าที่พักสัญญาเช่าที่พักหรือผู้ที่ต้องการลงทะเบียนทำหนังสือรับรองตนเองได้